ท้องฟ้าสวยจัง ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ เมื่อเช้าตกอยู่เหมือนกัน แต่ว่าพอเลิกงานมาดูแดดแจ่มมาก สดชื่นด้วยทุกคน ถนนแล้วก็เดินกลับบ้านนะคะ ดูอากาศนะคะทุกคนสดชื่นจังเลย ดูพระอาทิตย์ 4 โมงกว่าแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็มืดช้านิดนึง อู้มีดอกไม้แล้วนะคะทุกคน ดูนี่ แต่ว่าดอกไม้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันโดนฝน ป่ะเดินไปต่อ พาเดินตอนเลิกงาน อยากไปเดินออกกำลังกายจังเลยทุกคน แต่ว่าหิวข้าว <laughs> เลือกเดินออกกำลังกายกับเลือกกิน เรื่องกินกับเรื่องออกกำลังกาย เลือกอันไหน เลือกกินสิคะทุกคน ไป กลับบ้านกันแล้วก็ไปหาทำอะไรอร่อยๆกินนะคะ เดี๋ยวหนึ่งพาไปดูดอกไม้ เดี๋ยวหนึ่งพาข้ามถนนนิดนึง ถนนในซอยนะคะ แต่มันก็มีรถวิ่งตลอดนั่นแหละ แดดเปรี้ยงเลย แต่ก็หนาวนะทุกคน แดดเปรี้ยงๆอย่างนี้ก็ไม่ใช่อุ่นนะคะ แต่ถ้ายืนตากแดดอยู่มันก็มีอุ่น แต่ถ้าเกิดเข้ามาในร่มมันก็หนาว นี่พาแวะมาดูดอกไม้ทุกคน อันนี้เขาเรียกดอกอะไร กุหลาบพันปีมั้ง น่าจะใช่ บ้านแม่คุณสาก็มีนะคะ นู่เต็มต้นเลย สดชื่นเนาะ สดชื่นเนาะ เหมือนไม่ใช่เหมือนหรอก ก็คือมันก็เริ่มฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะทุกคน เข้ามีนาแล้ว เข้ามีนาแล้วก็เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ แอบส่องดอกไม้บ้านเขา นี่ มีดอกข้างล่างด้วยทุกคนนี่ ดอกเล็กๆ น่ารักเชียว เจ้าของบ้านเขาก็จะสงสัยหรอกเราทำอะไร แอบถ่ายดอกไม้เขาไง ป้าทุกคนเดินไปต่อ เพราะว่าเราหยุดเดินตรงเนี้ย มีเด็กนักเรียนเดินผ่านมาเขาก็ไม่กล้าเดินสวน นี่แวะดูดอกไม้อีกแล้ว สวยจังเลย ยืนบังแดดนะคะ จะได้เห็นดอกชัดๆ กำลังบานนะคะทุกคน ฤดูใบไม้ผลิมาแล้วนะคะ มีนาแล้วทุกคน แอบส่องแล้วเจ้าของบ้านเขาจะออกมาดู ออกมาส่องเรา สดชื่นจัง ป่ะเดินไปต่อ แล้วก็เดี๋ยวหนึ่งจะข้ามถนนไปฝั่งนู้นอีก <laughs> เมื่อกี้ข้ามมาก็ข้ามกลับนะคะทุกคน กลับบ้านไปหาทำอะไรอร่อยๆกินดีกว่านะคะทุกคน แอบดูเหมียว
No. Look, Alfie knows something's going on. Thank you, Alfie.
ไปละ มีทอดหมูกรอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะทุกคน ฟูไหม เดี๋ยวต้องไปลองชิมดูว่ามันจะกรอบหรือเปล่านะคะ แกงส้มเสร็จแล้วนะคะทุกคน แกงส้มผักรวมนะคะ มีเนื้อปลาด้วย แล้วก็หมูกรอบ กรอบจริงอะไรจริง กรอบมากๆ กรอบแต่ไม่เหนียวนะคะ ไม่ได้กรอบแบบเหนียวๆ กรอบแบบกรอบๆ ไปกินข้าวกันนะคะทุกคน แกงส้มผักรวมนะคะทุกคนเรียบร้อยแล้ว ใส่เนื้อปลาด้วยนะคะทุกคน มีผักอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ แล้ววันนี้ก็มีหมูกรอบด้วยนะคะ กรอบจริง กรอบจริงไม่ได้หลอกนะคะ กรอบจริงๆ ไปค่ะทุกคนกินข้าวกันนะคะ ซื้อส้มลูกเล็กๆมาเยอะมากเลย เดี๋ยวเอามาทำน้ำส้มคั้นดีกว่านะคะ ส้มนี้มาจากสเปนนะคะทุกคน ลูกนิดนึง ลูกใหญ่กว่ามะนาวนิดเดียวนะคะ ล้างแล้วก็เช็ดให้แห้งก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะมาผ่าครึ่ง แล้วก็จะมาคั้นน้ำส้มกันนะคะ ได้น้ำส้มสดๆไว้ดื่มนะคะทุกคน รสชาติก็จะเปรี้ยวอมหวานนิดนึงนะคะ เพราะว่าส้มลูกเล็กๆอย่างนี้จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ ดอกไม้หน้าบ้านเราเอง สวยไหมทุกคน มีสองดอก ดาฟิเดลนะคะ เป็นสีครีมกับสีเหลือง